จังหวัดปัตตานีนะครับสั่งตรวจสอบรถยนต์ประกอบระเบิดที่อาจจะนำมาก่อเหตุในพื้นที่ หลังผู้ก่อเหตุนะครับขโมยรถยนต์ของชายสามคนที่ถูกฆ่าแล้วเผานะครับไปตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ขณะที่เมื่อคืนนี้นะครับเกิดเหตุยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอหนองจิกได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเร่งตรวจพิสูจน์กระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่ผู้ก่อเหตุใช้ยิงนายอับดุลรอหะสาเลงอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีในร้านน้ำชาบริเวณสามแยกบางทันตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกเมื่อคืนที่ผ่านมาได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยนางมารีเราะสาเลงเจ้าของร้านน้ำชาและเป็นน้องสาวผู้ที่ถูกยิงให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้นั่งคุยกับนายอับดุลรอหะและลูกค้าอีกเกือบสิบคนจากนั้นผู้ก่อเหตุสี่คนใช้รถจักรยานยนต์สองคันมาจอดหน้าร้านก่อนจะใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงโดยนางมารีเราะได้ร้องขอชีวิตจึงรอดมาได้ ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองหรือการสร้างสถานการณ์เนื่องจากผู้ก่อร้ายเป็นหัวคะแนนให้กับนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่ง ส่วนเหตุทุบศีรษะชายสามคนแล้วเผาศพในถังแดงขนาด สองร้อย ลิตรอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดทราบชื่อผู้เสียชีวิตแล้วคือนายสุไลมานสาลานายบะนาสวีมะวะวาและนายรอมีซีสายาดะ หลังเกิดเหตุแล้วผู้ก่อเหตุได้ขโมยรถยนต์ของผู้เสียชีวิตไปด้วยขณะนี้เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานไปยังด่านชายแดนเพื่อป้องกันการนำรถดังกล่าวข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือนำไปประกอบระเบิด ส่วนสาเหตุของการเหตุเผานั่งยางครั้งนี้น่าจะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด แต่ล่าสุดนะครับผู้ก่อเหตุก็ไม่ทราบกลุ่มและจำนวนได้ใช้ระเบิดมือนะครับขว้างใส่เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ครับระหว่างที่จะออกลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยครูบนถนนหมู่สองตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ